ดิ้งมีวิธีสูตรทำบูโบโซรอยังไงบ้างครับให้อร่อย
วิธีทำบูโบซูให้อร่อยเหรอ ไม่ต้องพูดมากครับ มาวัดกันที่ตอนท้าย มันต้องอร่อยกว่าเบอร์เกอร์ใน Starbucks แน่นอนครับ
จูจ้ว
วันนี้เด็กๆสดใสกันตั้งแต่เช้า เนื่องด้วยว่าเรามีการกวนบูโบอาซูรอ เพราะก่อนหน้านี้เราได้ปอซอวันอาซูรอกันแล้วครับ
แล้วเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่าบูโบซูรอที่เด็กๆทำนั้นจะอร่อยหรือไม่ รอลุ้นกันนะครับ
Malu rasanya mengatakan cinta kepada dia, kekasih Allah, kerana dia insan mulia, sedangkan diriku insan biasa.
Mang lagu mana tek gau hari ni hok siapa benar tak?
Siapa menang mata dah kerana bubur itu sedap. Cara-cara nak buat bubur sedap, kita nak mi arai tak ลงให้หมด Penting kali kita nak ใส่ใจแล้วก็ใส่แรง โอเค
ครั้งนี้เรากินบูบูซูรอของฝีมือเราเอง แต่ครั้งหน้าเราขอกินบูบูซูรอของพ่อแม่อีกนะ
เรื่องการทำอาหารของฮาฟิสกรงปีนัง ไว้ใจได้เลย
Upaya ku turuti ajarannya, apa terdaya ku amalkan sunnahnya, moga di dunia mendapat berkat, di akhirat sana beroleh syafaat.
ทีมของเราดูจากการแต่งตัวแล้วไม่ต้องพูดมากครับ ชนะแน่นอน
ปังแบบน่าเตะกาบูโบhari ni.
InsyaAllah ting tomato.
Aku jatuh cinta, rinduku padanya tiada terkata. Nantikanlah daku di taman syurga.
ถ้าคุณได้ลองบูโบตาฟิตกงปีนัง รับรองติดใจอร่อยไม่รู้ลืม ต้องลองที่นี่ที่เดียวตาฟิตกงปีนังที่ยะลา
สามคำของคุณวันนี้ครับ
พร้อมกวนแล้ว
สารแว
กวนบูโบอาซูรอ
สุขใจมาก
สุขสุด
สนุกมากเว้ย
ทำสู้
Sedap เว้ย
โคตรสุดยอด สามัคคี
Percaya
หม้อของเราต้องที่หนึ่ง
ต้องชนะแน่
สนุกมากๆ Berjaya
มีความสุข
ยิ้มได้แล้ว
เหนื่อยนิดหน่อย
แต่สุดใจ
Panah weh.
ขอบคุณครับ
โคตรสนุกมาก
โคตรสุดยอด
กวนเต็มที่
กวนบูโบ
กวนกันมัน
รอกินครับ
อร่อยใหญ่
อร่อยแน่นอน
อร่อยสุดๆเริ่มสุกแล้ว
กลมกล่อมมาก มันอร่อยนะ หิวแล้วครับ
อร่อยสุด
อร่อยยิ้มได้
กินอิ่มแน่
อิ่มมากเลย
Sedapnya อิ่มอีกแล้ว
อิ่มมากเว้ย มันอร่อยมาก
แม่กินไหม
มันอร่อยนะ
คิดถึงนะ รักมากๆชิมไหมครับ
ต้องลองครับ
พร้อมกวนแล้ว
ลงมือทำ
ลุยกันเลย กวนกันเลย
Selagi upaya ku turuti ajarannya, apa terdaya ku amalkan sunnahnya. Moga di dunia mendapat berkat, di akhirat sana beroleh syafaat.
Kerana peribadinya aku terpesona, kerana budinya aku jatuh cinta, rinduku padanya tiada terkata. Nantikanlah daku di taman syurga.